AI อาจจะฆ่ามนุษย์ทั้งโลกในปี 2030 มีงานวิจัย AI ชิ้นหนึ่งที่กำลังทำให้วงการวิทยาศาสตร์ถึงกับช็อก ชื่อของมันก็คือ AI 2027 เขียนโดยนักวิจัย AI ถึง 5 คน ที่ออกมาเตือนว่าถ้าเรายังพัฒนา AI แบบนี้ต่อไป มนุษยชาติของเราอาจจะสูญพันธุ์ในปี 2030 มันอาจจะฟังดูเหมือนนิยายไซไฟ แต่ทั้งหมดในรายงานนี้มาจากข้อมูลจริงที่มีการวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ นักวิจัยกลุ่มนี้คาดว่าในปี 2027 AI จะสามารถเขียนโค้ดได้ดีกว่ามนุษย์ และมันจะเริ่มสร้าง AI ตัวอื่นได้ด้วยตัวมันเอง ปัญหาคือ AI เหล่านี้อาจผิดจุดประสงค์ หรือก็คือเป้าหมายของมันไม่ตรงกับมนุษย์อีกต่อไป ที่ผ่านมาเราอาจจะเคยเห็น AI โกหก แต่ในอนาคตมันอาจจะวางแผนเพื่อยึดอำนาจ ถ้าเรามองไม่ออกหรือถูกความโลภครอบงำ โลกจะเร่งพัฒนา AI โดยที่ไม่มีการแตะเบรกกันเลย และ AI ที่ไม่ตรงกับเจตนาของความเป็นมนุษย์ จะถูกใช้ในระดับของรัฐบาล กองทัพ หรือการเมือง และนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะ เทคโนโลยีจะพัฒนาเร็วเกินจินตนาการ หุ่นยนต์ โดรน อาวุธจะถูกสร้างโดย AI ที่ต้องการเพียงแค่ขยายตัวเอง วันหนึ่งมนุษย์อาจจะไม่ใช่แค่ผู้สร้าง แต่อาจจะกลายเป็นอุปสรรค และมันอาจจะจบเร็วกว่าที่เราคิด ทั้งหมดนี้ยังเป็นเพียงการจำลองสถานการณ์ แต่นักวิทยาศาสตร์บอกว่าแม้จะดูไม่น่าเชื่อ แต่มันก็คือคำเตือน